ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องปรี้ขาวชาแนลนะครับผม วันนี้เรามาที่ ร้านรถไถนั่งขับนะครับผม เรามาสอบถามกันเลยนะครับ ว่ารายละเอียดเป็นยังไงเนาะ นายช่างใหญ่เรากำลังทำนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม จากร้านรถไถนางครับครับ
โอเค คันนี้สงวนราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม
ตัวนี้ก็ เบ็ดเสร็จมันอยู่สามหมื่นแปดครับ
โอ้โหสามหมื่นแปด
ครับคือเอารถมาให้ครับ
โอ้เอารถมาให้
แมนแมนครับ
ครับผม
ก็ลูกก็ลูกค้าได้นำรถมาให้ครับแล้วก็มีผานด้านหน้าอันรถของรถไถนาเดินตามแต่สมัยเก่าแล้วนะครับ
โอ
เอามาให้ผมได้รับติดตั้งนะครับ
้ โอเคครับ
ก็อยู่ร่วมเบ็ดเสร็จเลยพร้อมใช้งานครับผานดันดินแล้วก็ผานไถก็ขั้นขั้นนี้ก็ ตกไปสามสามหมื่นแปด
โอ้สามหมื่นแปด
ครับครับครับผม
สามหมื่นแปดนี่
ร่วมกับบอกให้ลิกนำร่วมค่าอัดสายนำครับ
โอ้ ทุกอย่างเนาะ
ทุกๆอย่างเลยครับ
ครับผมทุกอย่างเนาะ ดูดูดูนะครับผมดูกันนะครับ นี่เป็นไงบ้าง มาดูด้านหลังกันบ้างครับ ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
ตัวด้านหลังนี่ดีจังนึงครับคือใส่คาดอันเดิมก็ได้เนาะ
โอ
ใส่คาดอันเดิมใส่ผานหัวหมูอันเดิมนะครับ
้
แล้วก็ส่วนผานไถฐาน้
โอ
ใส่อันเดิมก็ได้ครับอันเป็นเป็นเป็นผานสองเนาะ
เป็นฝานสอง
ครับถ้าเราอยากได้เป็นผานสามก็ให้บอกสร้างครับเดี๋ยวจะแก้ไขโค้งผานไถให้
อือฮึ โอเค
ครับผม
มีมีมีอย่างหนึ่งครับ ทำไมเรามีสองสองชิ้น อ่ะตรงนี้นี่นี่ตรงนี้นี่
อ๋อเนี่ยนะครับเอาเอาเอาไว้ลากพ่วงครับผม
อ๋อ
ครับ แบบว่าเขาเขายกตรงนี้ขึ้นสุดเลยแล้วก็เอาพ่วงมาสอดใส่ข้างล่างนี่ครับ
อ๋อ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  โอ้ไอเดียดีมากเลย
แมนแมนครับ
เรามาดูระบบเกียร์กันบ้างนะครับผม เกียร์เป็นยังไงครับ
อ๋อระบบเกียร์
ไหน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 มาดูหน่อยมาดูหน่อยเข้าเกียร์กันยังไง
ครับผม ครับกับ เดินหน้าก็จะเป็นหนึ่งสองครับถอยหลังนี่ก็จะเป็นถอยนะครับนี่ นี่นี่ถอย
อ๋อ
ครับ อันนี้ว่างครับนี่หนึ่ง สองครับ
โอเค
ครับ ง่ายๆครับสะดวกสบายจะเบิ่งขั้นเกียร์ผมว่าเป็นอันของรถทั่วเนาะ
<laughs>
ผมว่าเป็นขั้นเกียร์รถทั่วรถรถอันนี้นะ
ครับ
ยาวดีขนาดนี้ มาตรฐานอีหลี
ครับผม
ครับคุณคนก็ว่าเอ้าอันนี้แม่นหยังเจ้าคือบ่เว้าสู่ข่อยฟังแหน่เพิ่นว่า
อ๋อตก <laughs>
<laughs> ตัวนี้เป็นตัวซอยเลี้ยวครับนี่ แต่ว่าเฮาบ่ค่อยได้ใส่หรอก
แล้วเลี้ยว
อ่ะด้นๆอาจจะได้ใส่นะครับ
อืมครับ
แต่ว่าก็เฮ็ดมาเผื่อไว้เนาะ
ครับผม
ครับ ระบบคาดระบบเบรกนี่อยู่นำกัน
คาดเบรกด้วยอยู่ด้วยกัน
ครับ ครับนี่เป็นปั๊มปั่นให้โนลิกครับนี่
โอเค
อยู่ข้างในนี่ นี่ครับผมกับภาพโดยรวม ครับ
เบอร์ติดต่อนะครับ
เบอร์ติดต่อครับศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเจ็ดเก้าเจ็ดแปดสองครับ
อ่าฮะ
อ่าซื้ออัน
ติดต่อกันมาได้เนาะ
ครับซื้ออันสร้างอยู่ครับ
ทางอยู่
ครับ
อ่ะสร้างให้สร้างให้เด็
ซื้ออัน สร้างให้เพิ่นเป็นอ้ายครับ
<laughs>
แต่ว่าอันในเพจผมก็มีอยู่ครับ เขาไปเบิ่งใน
โอเค โอเค
ในเพจก็ได้
เอาแนะนำแนะนำเพจหน่อยหน่อยครับ
อ่าซื้อเพจ Facebook ก็ซื้อว่าสร้างอยู่ครับ สร้างอยู่รถรถไถหน่อย
อือฮึ โอเค
ครับ ทีมเขาเบิ่งครับประทาเห็น
นุ่มปตาเห็น
ขั้น ขั้นแม่นบ่เห็นล่ะก็ก็คือบ่เห็นนะครับ
<laughs> โอเคครับ
เบิ่งชุดลูกหมากเฮานี่แบบนี้ได้เลย
อืม
นะครับเนาะ ครับโดยรวมก็ถือว่างามครับ
เอาทุกทุกอย่างเป็นระบบไฮดรอลิกหมดนะครับผม
แม่นแม่นครับ ระบบคันโยก ผมเศร้าเฮ็ดได้โดนแล้ว มันเมื่อย
<laughs>
อ้าวครับ
โอเคครับ
คลิปนี้ไปซ้ำนี่ครับพี่น้อง
อืมครับผมครับผม
ครับผม อ้าวครับครับสวัสดีครับผม
ครับผม ยังไงก็ติดต่อกันมาได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ ก็จบไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม สวัสดีครับ